ไปครับผม ดันครับ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปคุณพระเจ้า มาเทียมเลียงผลไว้เฮ้ ดันครับดันครับ ดันครับ ดันครับ ทิมเลยทิมเลย กินครับกินครับ เม็ดไปครับเม็ดไป นั่นแน่จะมากินตรงกลางไว้เฮ้ ดันขึ้นไปครับเอาเบี้ยสูงไว้ก่อน อ้าวไม่กินเบี้ยสูงเลย เกาะโคนไว้ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป อ๋อถอย <laughs> กินชึบ กินเลยแล้วกันนะครับ กินครับ กินครับ กินเข้าไปครับ ชักลงมา เม็ดไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับผม <laughs> หนีอะไรมาเรือมาฝั่งนี้ จะเอาม้าลงมาล้วงเลย <laughs> ชุบชุบชุบ โดดมาครับ โดดมาอีกทีครับ โอ้ ไม่ทันเว้ยเราไปช้าไปนิดนึง ชักมาลงมา เอาวะแม่งเอาเว้ย เปรี้ยวครับโดดแบบเปรี้ยวๆกินโคน เอาปลาไพร่ไล่กันไหม กินโขนกินโขนนะครับผมกินโขนนะ เอาวะเฮ้ยแม่งกินว่ะ กินครับผม กินม้าผมกินเบี้ยนนะ กินตัวนั้น ได้จังหวะละแม่งหนึ่งทีดีไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปเดี๋ยวล้วงเลยครับโดนล้วง หนีก่อน มาไปตัวมาไปตัว นั่นแน่ผมว่าเราต้องเดินแต้มนั้น ลุกเข้าไปหนึ่งทีเด้ กินเหลือ กินเรือนะ กินเรือนะเว้ย เอาเรือมากดมาสิ มันนั้นผมกินเรือนะครับ กินเรือนะกินเรือนะ ไปละหนีครับ <laughs> แหมมันจะเผาขนเม็ดหนีดิครับ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดแทงขุนนะครับแทงแม่งเลยครับซานัก เสียบฉึก อ้าวเขาพลาดหรือเปล่า ไปตัวแล้วกันครับ ไปกันเยอะๆหน่อย เอาละงี้ได้จังหวะละ มาเผาขนกันดีกว่ามาเผาขนเผาขน เผาโคนนะเผาโคนกินสองครับกินสอง กินแล้วครับกินแล้วครับไม่สนใจครับกินแล้ว หงายเข้าไปครับหงายลุกเข้าไป จะอ้อมอ้อมนิดนึงครับอ้อมนิดนึง อ้อมไล่มาครับอ้อมไล่มา อ้อมไล่มาครับ เดี๋ยวมาหนีไปสิครับ ไม่หนีเหรอฮะ กินนะเว้ย กินครับ ทำไร ลูกกรหนึ่งดอกหนีไปไหน เฮ้ยแม่งกินเรือแล้วเว้ย อ้าวยอมแพ้อะไรเนี่ย บายคุณเจ เบียร์ครับ เบียร์ลิมครับเบียร์ลิม เบียร์ลิมครับ คนขึ้น ดันขึ้นไป ไหลครับเตรียมไหล เร็วมาขึ้น เม็ดไป เม็ดขึ้นเลยมาเทียม ทีมแล้ว นาเทียมเหมือนกันเว้ย ทำไรคุณคุณจะทำอะไร ให้เขาใส่จังหวะขยับขุนนิดนึงนะครับ ไม่ขยับบอกว่า ดันครับ เดี๋ยวผมจะกินเบี้ยไปเลยนะครับ อย่างนี้ท่านผู้ชมกินงี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเขาน่าจะต้องเอาหมากิน เพราะว่าเขาคงไม่เอากล้าเอาเบี้ยหน้าขุนกินหรอกหรือไม่ก็เอาโคนกินเอาไม่เอาเบี้ยหน้าขุนกินไปครับจังหวะนี้เราก็ได้จังหวะชิกแชก ลุกครับผม เอาม้าบังเว้ย ทิมเข้าไป แทงเข้าไปครับ เดี๋ยวเรากินตัวนี้ก่อน เฮ้ยกินไม่ได้เว้ย กินตัวนี้ชึบเขาจะต้องเอามากินใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ ได้อยู่ครับ เขาต้องรีบจัดการเบี้ยให้เรียบร้อย โอเค กินเข้าไป ถอยไปซะถอยไปซะ ทำอะไรวะเดี๋ยว โอ้แม่งลุกกินเรือเว้ยเฮ้ย ไปครับหนึ่งตาครับ โดดไล่เลขปะเนี่ย โดดม้าไล่เรือปะครับ โดดม้าไล่เรือผมหงายก่อนนะ นึกว่าจะโดดม้าไล่เรือ อ่ะไปกระจายกำลังก่อน เดี๋ยวตัวนั้นไปครับปิดประตูเลย เดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไป เดี๋ยวถ้าเรือเขาเปลี่ยนตำแหน่งเมื่อไหร่นะ หวานเจี๊ยบบอกเลย โคนขึ้นครับ เจนเข้าไป ชักลงมาครับชักลงมา เรือเขาเปลี่ยนตำแหน่งเมื่อไหร่นะเสร็จโจร เดี๋ยวร้อยเรือเขาเปลี่ยนตำแหน่งอยู่นะครับท่านผู้ชมกำลังรุดอยู่ ไม่เปลี่ยนเว้ยเฮ้ย ไปครับไปครับไม่เปลี่ยนครับเตรียมตัวมาเกาะตรงนี้ ทำอะไรได้บ้างยังทำอะไรไม่ได้ เกาะไว้ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่เจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โดนเล่นซะแล้วกินครับ แย่แล้วโดนเรือเลย มาขึ้นครับมาขึ้น กินเบียร์ ลุกครับ หนีไปไหนครับ ผมว่าเขาต้องโดนกินเบี้ยแหละคุณเขาต้องติดเรือนะครับไม่นั้นผมกระโดดฟันเม็ดเขาได้ <laughs> กินเข้าไป ให้กินเบี้ยไหนดีกว่า ลูกขวาหนึ่งดอกครับ เอามาบัง ดันขึ้นไปหนึ่งตาผูกไว้ก่อน นั่นแน่ โดดครับ โดดไล่เรือ ด้านขึ้นไป โยครับโยครับ เฮ้ยแม่งโดดลุกกูนุ่มบ่า เซ็งจอด อ่ะกินครับกินเบียร์ กินเบียร์ กินเบียร์ ไปครับ ย้ายขึ้นไป เฮ้ยตายเปล่าวะแป๊บนึงนะ โอ้แม่เจ้าตายนี่เหรอ ตายนี่หว่าเฮ้ยตายว่ะ พระเจ้าจอร์จ ดีล้ามากไป ตายนี่หว่า หนีไม่ทันว่ะ